ตอนนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมินะคะทุกท่าน
อ่า วันนี้มา
เครื่องก็ดีเลยไปแล้วเรียบร้อย
อ่าฮะ
มีกี่นาทีนะ10 นาที
อ่า
ประมาณ10-15 นาที
เพื่อนร่วมทางร่วมทริปรอบนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เริ่มต้นด้วยเบอร์เกอร์
อ่าหิว
หิว
เราจะไปปักกิ่ง
อ่า
พาพี่พลอยไปกินเป็ดปักกิ่ง
อ่าฮะ
แล้วเราก็จะไปเหยียบกำแพงเมืองจีน
อ่า
แต่ที่ชอบที่สุดคืออะไรนะ
ที่ไหน
อะไรนะ
ดิสนีย์แลนด์
ซิแลนด์
ว้าวสุดคือดิสนีย์แลนด์นะ
อ่า
วันนี้จะพาไปเที่ยวประเทศจีนครับ ไปดู หมีแพนด้า
แต่หน้าที่ไหนเอ่ย
อ่า
แพนด้าเขาว่าน่ารัก
อ่าทริปนี้เป็นไงบ้างวางแผนมานานยัง
ตั้งแต่สิ้นปีที่แล้ว
ทริปนี้ชื่อทริปอะไรนะ
หลงไปจีนได้ยังไงใช่ไหม
หลงไปจีนได้ไงวะเนี่ย
เอาเหรอ
ตอนแรกเห็นว่าจะไปเกาหลี
อ่า
ก็ไม่ไป
อ่า
อยู่ดีๆก็บอกไปจีน บอกล่วงหน้าประมาณ3
นี่
อาทิตย์
อ่า
แล้วก็ไปเลย
นั่น
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนู่นที่สนามบินปักกิ่งเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เช้า
ที่ช้านะ
ตรงซีไปพระราชวังต้องห้าม
ไปที่พระราชวังต้องห้าม
อ่า
ค่ะ ออกมาทาง Exit C เราจะไปเทียนอันเหมินกันนะคะ ตามไปกันเลย
อ่ะ ถึงไหนละ
นี่เราอยู่ที่เทียนอันเหมิน
คักกันแปลกๆ นี่เราอยู่
เรา เทียนอันเหมิน
ฮะ อืม
ประชุมว่าเดี๋ยวเราจะยึดอำนาจเราจะ แล้วมันก็จะมีพิพิธภัณฑ์แบบนั้น เข้าใจ เป็นผู้ยึดอำนาจ
อยู่ไหนแล้วฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่รูปท่านประธานเหมา เจ๋อตุงนะคะ
อืม เป็นไงอากาศ
อากาศตอนนี้ก็กำลังโอเคค่ะ เย็นๆ
คนเยอะไหมวันนี้
คนเยอะอยู่นะ วันนี้เป็นวันศุกร์
กำลังเข้าที่ประตูทางเข้า หลักของพระราชวังต้องห้าม ประตูเทียนอันเหมิน
的那种，是不是就会痒？
ให้ซื้อหน่อย
ฮะ ไหนอะน้ำเขาซื้อจากไหนกันอะ
อุ้ยชนะ
ก็ตรงนั้นไงรถ
นี้เราอยู่ที่พระราชวังต้องห้ามนะคะทุกคน คนเยอะมาก
อืม
แล้วคือประเด็นมีแต่คนจีน
อืม
คืองงว่า
วันนี้มาวันธรรมดาเออ
คนจีน เขาก็มาเที่ยวบ้านเขาแบบเยอะมาก
อืม
แล้วก็วันนี้เป็นวันศุกร์ใช่ไหมเรามาวันศุกร์
วันศุกร์ วันทำงาน
นี่วันหยุดนะเนี่ย ถ้าวันหยุดล่ะไม่อยากจะนึกภาพ
อ่า นะ ทาริไม่ทาน
อยู่ตรงสะพาน ห้าสะพานค่ะ ที่จะข้ามเข้าไปสู่ประตูอู่เหมินค่ะ กลับไปแล้วคุณ
อืม เออ ให้เหอะ พวกจะไป อ่ะ เป็นไงบ้างเว้ย
น้องอุ๋ยยมมาก
นั่น เพราะทาริน
กำลังฟังอยู่
ไม่ดูแล
เออ
นะ
ถึงยังหมดยัง
香港可能19年反而还幸亏你没去香港。那时候。
คอยดูอะไรครับนี้ ดูอะไรคืออะไร
ดูลาย มันเป็นคลอง
คลอง
แล้วเราจะคืนนี้ที่ไหนอ่ะ
เป็นข้างหลังวะ
ที่ทางออก
ทางออกสุดท้าย
อ๋อนี่เป็นสวนที่เขาเดินเว้ย
อ๋อประตูคุณหมี
โอ้คนเดียวฮะตรงนี้
เออไกลน่าจะดู
สี่ทิศป่ะ
偏衣服。ตอนนี้กำลังขึ้นมาที่สวนจิ่งซานนะคะ
อ่า
ทางเดินก็คือ ก็เป็นทางเรียบ ได้อยู่ ไม่เหนื่อยมาก
อืม
หอมกลิ่น ดอกหญ้าดอกไม้ใบไม้ด้วย
อืม จุดสูงสุดของ สวนจิงซานละ ไงบ้างเด็กพลอย
เหนื่อยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะพาไปเทียนถานนะคะ Temple of Heaven
อืม คนว่าปีหน้า เออเห็นไหม
มาแก้บน แค่มาเฉยๆก็ถือว่าแก้บนแล้วใช่ไหม
เราต้องมาที่เดิมดิขอวัดที่เดิม
不要在台阶两侧停留拍照，不要长时间占用台阶。
ตอนนี้เราก็จะไป Echo Wall นะคะ ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับเทียนถาน
อืม อือฮึ เอโค บรรยากาศตอน4 โมงกว่าๆแต่นี่ไม่มีตะปูเลยใช่ไหม อ๋อ เอเคอร์วอล
ผนังนี้นะคะ
อ๋อ เลีย เลียป่ะ
也要敬畏之心，站就这，你看这站，王就在这儿，站在这。
เดินข้างล่าง
ใหม่กำแพงเมืองจีนฐานหมู่ด่านมู่เทียนยู่
อืมน้องที่ไปไหนเปล่า
วันนี้ชิลๆสบายๆ
ไม่โหดใช่ไหม
ไม่โหด
อืม
นะคะ นี่เปล่านี่เปล่า
ไป เดินทาง ไปดูรายชื่อไป
Number 3. Find name here. James.
Two people. Number one, four people, number one.
Four people.
ฟ้าสอน yeah.
โอเค
เรียบร้อย
เพื่อนๆนะครับแก๊ง
อ่าฮะ
พี่พลอยบอกว่า
นี้หันไปดู
ให้พี่พลอยเปิดเอาใหม่ถ่ายใหม่
ฮะ
เอาเพจพี่พลอยนะ
นี่แก๊งนี้แก๊งนี้ เดี๋ยวเราจะไปร่วมหัวจมพายกับแก๊งนี้
อ่า
จะเป็นอย่างไรบ้าง
อ่าอ่า
นะคะ มาลุ้นกัน
เด็กสอนอ่ะ
ทุกคนเราจะต้องรอด
ที่พี่พลอย
ที่พี่พลอยพูดว่าวันนี้เบาๆเบาจะเบาจริงเปล่า
อ่า อ่า
จะบอกจริงไหม
เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
I'm a little catchy.
อ๋อ
ไหน
แบบบัญชีแบบบัญชี
บัญชีแบบ local
คนเยอะได้อย่างนี้ป่ะ
อาจจะ เขาเลยต้องเพิ่มบัตรอีกบัตรหนึ่ง
แต่ว่าซื้อน้ำที่กำแพง ไม่ใช่ที่ พระราชวังต้องห้ามก็ บัตร
ก็ซื้อได้
เออ
หรือมันแล้วแต่ร้านวะ
เออหรือว่ามันแล้วแต่ร้านวะ
ลองบอกว่าอีกร้านหนึ่งอาจจะได้
อ่าอ่า
ลองเข้ากลับเข้าในเมืองแล้ว
อืม 也走太快了。
อ๋อนี่ไปไหนเนี่ย
ตอนนี้กำลังเดินไปที่ จุด เข้าทางเข้าของด่านมู่เทียนยูนะคะ กำแพงเมืองจีนนู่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 น
ไปเมืองจีนอ่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นใช่ไหม
อือฮึ
โอเค
อ่ะวันนี้พาดินเป็นไงบ้างเนี่ย
ดีมากเลยครับ
อากาศดีไหม
วันนี้อากาศแดดแรงไปหน่อยแต่ว่าอากาศก็ไม่ร้อนนะ
อ่า อ่า
ถ้าอยู่ในร่มก็คือเย็นเลย
ได้ประสบการณ์กันต่อราคาเรียบร้อย
ก็ ถ้าไม่เอาเขาก็จะลดลงไปเหลือครึ่งราคาเลย
อือหือจาก100 หยวน
ยิ่งเขาจะลดลงมาเรื่อยๆทีละประมาณ
อ่า
10%
10%
单独拿出来，要不然老找。哎，小哥，我先往前走啊。
摆渡车往返票请进。摆渡车往返票，请进。摆渡车往返票，请进。未匹配到订单信息。
เนี่ย
ตอนนี้ก็ มาขึ้นรถบัส อีกรอบหนึ่งที่จะเข้าไป
อืม
乘客您好，车辆起步，请您扶稳坐好。上车后， With the driver's normal
ที่ กำแพงเมืองจีน
เดินทาง
operations, the operating time of the shuttle bus is from 7:20 a.m.
นู่นเลยกำแพงเมืองจีน
to 7 p.m. daily. When disembarking, please refrain from crossing immediately in front of or behind the
ทางญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยสีสันเยอะกว่านี้
สีสันไม่มีเลยญี่ปุ่น
ใช่
น้ำตาลเหมือนกัน
上长城的朋友可以到这边补个缆车票啊。
Name is Mr. Yang, Y-A-N-G. Youshunju is the name of restaurant. You
เขามีหน้าที่มาแค่พาเรามากับพาเรากลับ
ใช่ส่งแค่นั้นแหละ
หน้าที่ของเขา
มันมีร้านอาหาร
ข้างล่างเลย
ร้านแพนด้า
ไปดูแพนด้าเปล่า
ที่บ้านเราก็มีแพนด้า
นี่
คาเฟ่เลย
ยังมีให้เลือกเนี่ย ใช่เนี่ย แล้วจิ้มนี้ก็ได้ง่ายดีครับไม่เลือก
เอาขนาด55จบ
หนูเอาวันนั้น
ไปกระเช้า cable car
ไปกำแพงเมืองจีน คนเยอะเลย
มีอะไรเดินฝั่งไหม
อะไรนะ มีเปล่า
The long history and culture of the Great Wall to you, as well as its defense equipment and facilities, enabling you to
有想坐缆车上长城的游客可以。
จุดขึ้น checkpoint ขึ้น cable car
ไปที่ cable car
cable car ไปบ้างสัมภาษณ์เด็กอุ๋ย
ดีแล้วที่ตัวไม่หันหน้า
ต้องหันไปทางนู้น
เออนี่สวยเนี่ยห้องนี้สวยเนี่ยดูนี่สวย
เฮ้ยตรงนี้สวยจริง
สวยจริง
ไม่สวยไม่เสียวไม่เสียว
ไม่เสียวเลย
เออเนี่ย
โอ้เขาต้องหันหน้าไปอย่างนี้แหละงั้นอ่ะ
ใช่ใช่ มันก็จะสูงสูงหน่อย
ตั้งแต่ขึ้นมาแล้วไต่ขึ้นยอด
ก็จะสูงสูงหน่อย
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอกับเขากลัว
ทารินถ่ายอุ๋ยหน่อย
เป็นไงบ้างคะ
มาเนี่ย สัมภาษณ์น้องอุ๋ย
คนกลัวความสูง
น้องอุ๋ยกับซับเวย์เขา
เป็นไงบ้าง
คำว่าถ่ายตรงนี้
ที่นี่ที่ไหน
ไม่สวยจังเลย
ว้าวดูเรามาข้างล่าง
น้องอุ๋ย
Sorry sorry sorry
อุ้ย ขนาดเป็นแบบปิดๆหนูยังรู้สึก
เชื่อมั่นน้องอุ๋ยมันแข็งแรงคนทานอยู่แล้ว
แข็งแรง
ใช่
อยู่ยังแกฮะตรงนั้นนะ
เขาไม่ให้บินอ่ะ
ลมแรง
นั่นไงป้อม
พาเด็กมาจุดถึงจุดแล้วนะเรียกว่านะ
ป้อม
ความฝันของเด็กอีกอันหนึ่ง
อยู่
ใช่ไหม
สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ไปเอนะครับ
你好，
你好，
靠右边下，靠右边，剩下靠右。
慢慢来吧。แดดจ้าเลย
อ่า
จิบน้ำชาเบาๆจากจีน สดชื่น
ชาดามู่เทนยูทริปนี้อุ้ยแบก อุ้ยเดแบก
อุ๋ยแบกลิน
อุ้ยเดแบก สุดท้ายด่าน20
ก้มหน้าก้มตาเดินเดี๋ยวก็ถึง
อือ
ไม่เดี๋ยว
ไหน
ก็ เดินขึ้นมาเหนื่อยเลย
อ่า
ก็ชัน แต่ได้อยู่
ได้อยู่ครับวิวสวย
วิวสวย
ครั้งหนึ่งชีวิตต้องคอยพิชิตละ
一步一步，就慢慢的就不一点都不累。
ค่อยเดิน เปลี่ยนท่าลงบ้าง
腿都了，这他们太厉害了。
你没看到袁志林？
半天来点水不？
快点再喝点水啊！
多喝点，多喝点水来。
可能快了吧？他在我们前面，我和朋友在后面。
<laughs>
哎，爸爸在前面，继续。
我在等你们。
J'ai grandi un peu dans le milieu, mais en réalité, moi, c'est pas trop un truc qui m'intéresse. Ouais, je vois. Et je voulais plus aussi avoir une formation pluridisciplinaire.
小心点啊。
Sporting events, it's gonna hurt even more.
ค่อยเดินชิว
ค่อยสบาย
ๆเราซื้อเหรียญทองอ่ะ เหรียญทอง
ผู้พิชิต
ผู้พิชิตเหรียญทอง
กำแพงเมืองจีนก็สวยดีนะเนี่ย พอดูมุมนี้เราเดินไปได้ไง
เออ ขึ้นไปได้ยังไง
อืม
นั่นสิ
สัมภาษณ์เด็กจบทริป
จบทริปแล้วนะทุกคนสอบไม่จบ
ไม่เราไปถึงแค่ตรงนั้นเอง
อืม
วันนี้ก็ขึ้นไปไม่รู้กี่ก้าวเนาะ
อืม
แต่ว่าดูทางนู่นสิ ขึ้นไปได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยกำแพงสวยกำแพงสวยดูดิ กำแพงสวยกำแพงสวย
สวยสวยสวย
กำแพงสวยกำแพงสวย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 
เฮ้ยมันดีนะ
เออเออเออสวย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 
อุ้ยสวยสุดๆเลย สวยจริงอุ้ยสวยจริง
เหมือนเราขึ้นฮออ่ะนึกสภาพว่าเราขึ้นฮอแล้วแบบ
สัมภาษณ์เด็กขึ้นกำแพงเมืองจีน
ขึ้นเครื่อง จับแขนบีบแขนบีบมือกูจนเมื่อยอ่ะ
อ่า กลับไปต้องมีน้องปักกิ่งว่ะ
ปักกิ่งต้องมาแล้วล่ะ
ตั้งใจจะมีน้องให้นะจะเป็นคนดีจะเป็นเด็กดีทำการบ้านทุกวัน
อ่า อ่า อืม ต้องอันนี้ต้องบอกใครทำกันบ้านทารินเหรอ
หนู
เออ
เป็นคนขี้เกียจ
นั่น
ทารินก็เป็นคนยังไงก็ได้ ก็ขี้เกียจแหละ
อืม
เรื่อย
ให้ที มาลองชิมชากันว่าจะ
เฮ้ที
อย่างที่เขากินกันหรือเปล่า
อ่า กูอยู่ไหน
เอทีจะบอกว่าโอชา
จะสู้ชาได้ไหม
ต้องกินดูก่อนอะ
นั่น แล้วชักอร่อยกว่าทำไงเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเลย
อร่อยติดใจก็มากินบ่อยๆไม่ได้อยู่ดีแหละ เออยังไงก็ต้องโอชาอยู่แล้วต้องพูดว่าโอชา
ชา เป็นไงบ้างดูจากสีหน้าแล้วน่าจะ
หวาน
ขอคำตอบสุดท้ายว่าโอชาสู้ได้ไหม
ยังไงก็โอชา
นั่น
ไม่มีกลิ่นเหมือนชาเลย เหมือนน้ำองุ่นอะ
อืม นะฮะ
แสดงว่าแต่ละคน
เราสั่งน้ำองุ่นหรือเปล่า
เออหรือสั่งน้ำหมุนไหม
เป็นทีพุทที
เออแล้วเมื่อกี้เราสั่งอะไรองุ่นทีเปล่ามีทีเปล่า
ที
หมายความที่เอไปปักกิ่งไหน ครับ วันนี้เราไปที่ไหนกัน ไปไหนกันเนี่ย
ปักกิ่งต้นตำรับกินแต่ไม่รู้ร้านไหน
อ่าฮะ อ่าฮะ
กำลังหาร้านอยู่
เราเป็นไงวันนี้
กินเป็นครับวันนี้
อาหารอร่อยไหมเฮทีน้ำอร่อยไหม
ก็โอเคอยู่
อืม
แต่ว่าไม่หอมกลิ่นชาเลย
อ่าฮะ
ถ้าหอมกลิ่นชากว่าเนี้ยจะอร่อยมาก
อืม
มันเลยไม่รู้ว่ามันเป็นชาหรือเป็นน้ำองุ่น
อ่าฮะ
ใช่
สรุปสู้โอชาไม่ได้
ไม่ได้โอชาชนะ
โอเคเอาหน้าร้านเฮทีอะ confirm
ระบบดีระบบดี
อ่า
บริการดี
สาวสาวบริการดีไหม
สาวๆก็ดี
สาวคนไหน
สาวๆคนนี้นี่
เออ
หรือว่าจะไปกินไก่ก่อน
เป็ด จะกินก่อน ไปถึงเป็ดจะได้น้อยลง
再撕上点现炸的辣椒油。来着了，咱家的肉可是每天新鲜统一配送到店，当日现切，配上山泉水的锅底和秘制的麻酱小料，再撕上点现炸的辣椒油，加一筷子刚涮得的羊肉，一口下去倍儿香。这味儿，您里边请。我报京城的铜锅涮肉，津门老爆三，我特意来尝尝。
ไม่ข่าว
那您可来着了，咱家的肉可是
เผ็ดไหม
มีความแบบสมุนไพรเผ็ดไหมไม่เผ็ด
每天新鲜统一配送到店，
อืมอร่อยไหม
当日现切，配上山泉水的
อร่อย
อือหือ
锅底和秘制的麻酱小料，再撕上点现炸的辣椒油。
อธิบายสรรพคุณของเนื้ออร่อยไหม
อันนี้คือ หมูย่าง
ฮะ
โรยหม่าล่า
หมูเรืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อแพะไม่ใช่เนื้อแกะ
เนื้อแกะ เฮ้ยถูกแล้ว
เอ้ยถูกแล้ว
เนื้อที่ถูกที่สุดใช่ไหม
อะ
เนื้อที่ถูกที่สุดชีปป่ะ แกะได้ไหมชีปเหรอ แพะหรือแกะ
เนื้อชีสเอ้ย มันไม่อันนี้เป็นแบบเราสั่งแบบสไปซี่มาใช่ไหม
อืม
ใช่
แต่ว่า เรากินดูแล้ว
มันก็ไม่ได้เผ็ดอ่ะ
มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
อืมอืม
มันพอแสบๆลิ้นอยู่
แต่ว่า
อืม
สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นแบบพวกกลิ่นเนื้อกลิ่นเนื้อวัวอะไรเงี้ยถ้ากินแล้วจะรู้สึกว่ามีกลิ่น
อืม อืม เหนียวไหมนุ่มไหม สัมผัส
นมนมนม กินเหมือนกินเนื้อเลย
อืมอืม
อร่อยอร่อยรวมๆแล้วอร่อย
ราคาเป็นไงบ้างดีไหม
ราคา
20 หยวน
เท่ากับ100 บาท
ประมาณ100 กว่าบาทร้อยนิด
อืม
ตามไม้
เยี่ยม
เพื่อนอธิบายไปหมดแล้ว
เกลี้ยง
ๆเอ้ยไม่ถึงร้อยเลย
กินอย่างเดียว
ไม่ถึงไม่ถึง ฮะ
สาขาหนึ่ง
ตำนานนั้นหนึ่งเลย ตำนานเป็นปักกิ่ง
ตึกสวยตึกสวย
ตึกเก่า
มันไม่ต้องจองใช่ไหม
นี่พาสมาชิกมากินเป็ดปักกิ่ง
เป็ดย่างดอก
ต้นตำรับ
อันนี้เป็ดย่างดอกบัว
ระดับมิชลิน 4 ปีซ้อน
8 หยวน ทาร์ตตับเป็ดกรอบซุปเป็ดปักกิ่งโบราณ
นี่คือเจ้ามือวันนี้เลี้ยง10เป็ดสรุปวันนี้ปักกิ่งอะไรเป็นไงบ้าง
วันนี้เราสู้ชีวิตนะคะด้วยการ มาเจอเป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งอาหารรสชาติเป็นไงบ้าง อร่อยใช่ไหมตามคำล่ำลือ
เป็ดก็มีความ crispy
อ่า
กับเครื่องเคียงก็คือเข้ากัน